สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านก็มีท่านได้ถามเข้ามาว่ามวยเขมรที่เก่งๆนะครับที่ไม่ได้เข้ามาแพ้นอกยกแรกมีหรือเปล่านะครับก็มีเหมือนกันนะครับนะก็จะขอจัดอันดับนะครับสิบอันดับมวยเก่งเขมรตามที่เคยดูมานะครับนะอาจจะไม่เหมือนท่านนะเหมือนท่านผู้ชมบางท่านนะบางท่านก็จะเห็นแตกต่างกันไปนะครับนะผมก็จะขอจัดอันดับแบบงูงูปลาปลานะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับนะเป็นความคิดเห็นส่วนตัว อันดับที่สิบเบิร์ดคำนะครับก็เป็นนักมวยที่มวยไทยเอาชนะยากนะครับนะ และที่สำคัญเขาชอบเรียกฟาวในช่วงที่อายุยังไม่มากนะครับท่านเขาก็ต่อยน็อกต่อยนับตลอดนะเป็นมวยหมัดหนักนะครับนะ นักมวยที่แพ้น็อกเขาส่วนมากเป็นมวยไทยภูธร อันดับที่เก้าไทยลิทรีนะครับนะปกติไทยลิทรีเป็นมวยที่เก่งมากนะครับเป็นมวยหมัดหนักนะ เคยน็อกทูนเทร่ามาแล้วนะแต่ว่าช่วงหลังๆนี่เขาเป็นโรคลำไส้นะไปต่อยกับไซโยกพุ่มพันม่วงนะครับแล้วก็ถลุงไซโยกลงไปนับแปดนะครับ ก่อนที่จะโดนต่อยท้องนะแล้วก็แพ้น็อกไปณปัจจุบันเขาก็รักษาในอาการโรคที่ท้องนะครับจนหายขาด และก็แก้มือเอาชนะไซโยกพุ่มพันม่วงมาได้นะครับ อันดับที่แปดแก้วรุมจองนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยโอ้โหสมัยเป็นหนุ่มเนี่ยแก้วเนี่ยเก่งนะครับนะ สามารถเอาชนะช้างเผือกมวยไทยคาเดมี่หรือเจษฎาปล้องทองมาแล้วนะครับ และต่อมาเขาก็มาชกคาดเชือกนะครับมากับยอดแสนไกลแฟร์เทค ก็ทำเอาชาวเขมรเนี่ยโอ้โหไม่เชื่อสายตา นั่นก็เพราะว่าเขาไม่รู้จักยอดแสนไกลนะครับ ยิ่งชกคาดเชือกนะอย่าว่าแต่แก้วเลยนะมวยเก่งกว่านี้ยังแพ้น็อกยกแรกได้ และต่อมาแก้วก็ฟิตซ้อมที่ประเทศไทยนะครับนะพัฒนาฝีมือขึ้นมา จนสามารถเอาชนะคะแนนอีคิวซังกอรุ่งธนเกียรติพอกลับไปที่กัมพูชานะครับชาวกัมพูชาต้อนรับยิ่งกว่าได้เหรียญทองโอลิมปิกนะครับท่านโอ้โห อันดับที่เจ็ดนะครับนะจอมมารยาเรื่องโสพรนะครับนะโอ้โหเจ้าของเข็มขัดแปดเส้นนะครับท่านนะเขาสามารถเอาชนะนักมวยไทยที่มีชื่อเสียงมาแล้วหลายคนนะครับนะโดยเฉพาะแชมป์ลุมพินีและแชมป์ราชดำเนินแต่ก็เป็นแชมป์ที่ ปลดเกษียณไปแล้วนะครับนะไม่ใช่แชมป์ในขณะที่อยู่ในตำแหน่งนะก็คืออายุมากแล้วว่างั้นเถอะ แต่ก็ถือว่ามวยไทยระดับกลางๆนะครับนะผ่านเขายากก็แล้วกัน อันดับที่หกนะครับโชติเสรีวันทองนะก็ต้องถือว่าโอ้โหฝีมือไม่ธรรมดานะ ก็เสมอกับพิษสมบัติแล้วก็ออกไปชกที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับก็น็อกญี่ปุ่นมาสองรายนะครับและเขาก็น็อกมวยไทยภูธรเป็นจำนวนมากนะครับนะแต่ว่าในประวัติของเขาไม่ลงนะครับ อันดับที่ห้าพิษสมบัตินะครับนักชกกำปั้นหนักสามารถเอาชนะน็อกต่อเนื่องนะครับสิบกว่าไฟนะจนชาวเขมรเรามาเปรียบเทียบกับรถถังจิตเมืองนนท์นะครับท่านและก็บอกว่ารายการวันไม่กล้าจัดชกนะครับท่านอ่ะแต่ บทจะแพ้ก็แพ้ง่ายๆนะโดนมวยลาวเตะก้านคอแต่ก็ถือว่าเป็นนักชกที่เก่งมากๆเลยนะครับนะแต่บทจะตายก็ตายน้ำตื้นสำหรับพิษสมบัติ อ่าและก็เกียรติประวัติชนะมวยไทยก็คือชนะตวนเป๋สิบสามพยัคฆ์นะครับ อันดับที่สี่ทูนเทียร่านะครับนะก็เชื่อว่าคนไทยคงจะคุ้นหน้าคุ้นตานะฮะเมื่อก่อนนี่ก็ฟอร์มลุ่มๆดอนๆนะครับท่านนะก่อนจะมาชนะแตกใส่โยกพุ่มพันม่วงนะ และคว้าแชมป์คาดเชือกของไทยไฟท์ ช่วงหลังนี่ฟอร์มร้อนแรงเอาชนะน็อกฝรั่งชาวต่างชาตินะครับที่เป็นมวยไทยรวมทั้งมวยเขมรด้วยกันนะครับสิบไฟรวด อันดับที่สามพรหมสามนางนะครับและก็ต้องถือว่าเป็นของจริงนะครับท่านเป็นนักชกที่น็อกมวยไทยมากที่สุดแล้วก็เป็นมวยไทยที่พอจะมีชื่อเสียงนะครับ เขาสามารถเอาชนะคาดเชือกเบอร์สองของพม่านะครับ ตุ้นตุนมินและก็เอาชนะสุดสาครซอกลิ่นมีนะชนะทูนเทียร่าแล้วก็ชนะจอมปราบมวยขแมนะครับ นั่นก็คือดาบหมอนพุ่มพันม่วงแล้วก็ชนะน็อกลูกศิษย์ของบัวขาวนะครับแซมมี่บัญชาเมฆยกที่สอง อันดับที่สองคนนี้ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับนะชนะน็อกทูนเทียร่าสองครั้งนะครับแล้วก็ชนะธนัญชัยศิษย์สองพี่น้อง ชนะสุดสาครสอกลิ่นมีสองครั้งนะแล้วก็ชนะไซโยกพุ่มพันม่วงนะครับ และก็มาถึงอันดับที่หนึ่งนะครับนะก็ต้องบอกว่าไร้คู่แข่งนะครับเอ็มอมรินทร์เพชรภูทองนะครับนะก็เป็นลูกชายของอีภูทองนะซึ่งก็โดนกุนขแมลงโทษนะห้ามยุ่งเกี่ยวกับกุนขแมนะครับเพราะว่ามีท่าทีกระด้างกระเดื่องต่อกุนขแมนะสำหรับนักชกคนนี้นะครับนะเมื่อเขาถามว่าชอบกุนขแมคนไหนเขาตอบว่า MuayThai ชอบแสนชัย <laughs> เขาไม่ยอมใช้กุนขแมนะครับนะในสไตล์เขาบอกว่าเป็นวีนัมนะครับซึ่งก็เป็นมวยไทยของเวียดนามนะโดยปัจจุบันเขาฟิตซ้อมที่ค่ายพอหลักบุญจังหวัดขอนแก่นนะครับสำหรับเอ็มอมรินทร์นะครับนะส่วนมากจะเดินสายชกที่ต่างประเทศนะและก็สามารถเอาชนะรวดสามสิบห้าไฟโดยไม่แพ้นะครับนะเกียรติประวัติการชกนะครับก็เสมอกับนาบิลอานานนะครับแบบน่าชนะ สำหรับต่อไปนี้จะขอนำเสนอการชกของมวยไทยกับมวยเขมรนะครับ สำหรับมวยไทยมีชื่ออยู่แล้วว่าสิงห์สั่งป่าลูกบุญมีขึ้นชกกับทอซิมอบมวยกุนขแมนะครับโดยการชกในครั้งนั้นเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายน ปี สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบแปด เป็นรายการมวยรอบคาราบาวแดงนะครับ ท้าวกาดำ พากย์เป็นภาษาอีสาน เอาก็มาแล่หยอกแรกนะครับเนาะเป็นการชกระหว่างมวยไทยกับมวยขแม่วะเถอะอ๋อ สำหรับมวยไทยก็มุมน้ำเงินนะครับ เอามาหนาคือเด็กหน่อยแต่มวยไทย เอาเขมรกับมุมแดงแล้วไว้ ทอซิม็อบนะครับนะสำหรับมุมแดงเขมร มวยไทยกะพวดแล้ว สิงห์สังป่าลูกบุญมีมันเนาะ นักชกจากบุรีรัมย์เห็นว่าน่ะถือเขาจับเขานะ พวกกรรมการเว้ย ตีกันทำไมเสรอกันนะ เอาเตะขัวเข้าไปตัวมวยไทย ที่ธรรมดาตี เอาจดจดจ้องจ้องพระเอาเขมรเตะขัว มวยไทยว่าจังได เอา ว่าคือจังคนป่วยแต่ละมวยไทยเห็นบ่อนตัวเอาเขมร ดูมวยไทยน่าจะอายุน้อยกว่านะครับเนาะ เบื้องหน้าตาไหม อ๋อนั่นเห็นว่าเขมรจับเขาท้อง เอาก็จับตาแลให้ดีนะครับมวยคู่นี้ไม่ธรรมดาเลยทีเดียว เอาว่าจังไรสิงสังปา เอา ก็แลกหมัดกันปลดปลายนะครับเนาะ เอามวยเขมรก็เตะขาไปไม่โดนเอามวยไทยเตะสูงติดกันนะ เอา ก็จะเป็นการทักทายกันนะครับป๊อกป๊อกแป๊กแป๊กนะ ยกแรกมันเถอะ เอา พ่นเห็นว่าเตะขวดเอาเตะบ่ เอา จดจดจ้องจ้อง รอจากว่าและโอกาสนะครับ ทำลายร่างกาย มันเป็นเรื่องอะไรล่ะมวยไทยเนอะ ฮะ <laughs> ว่าเป็นรูปทรงเป็นอ้อยห้อยจังได เอาเขมรว่าแต่พวกอะไรเห็นว่าเขาตีมัด เอา อันนี้ก็เป็นมวยรอบนะครับคาราบาวแดงนะ รอบรองชนะเลิศ สำหรับมวยไทยนะครับสิงห์สั่งป่าลูกบุญมีก็เคยไปชกรายการวันนะครับรายการวันลุมพินีนะ แล้วก็แพ้น็อกนักชกญี่ปุ่นฮิโรยุกินะปวดให้ว่าตีเขาลำตัวเนาะ เอาผ่านรายการวันมาแล้วนะครับนะ ก็ถือว่าเป็นมวยมียี่ห้อนะครับ ถึงแม้จะแพ้น็อกมาเถอะ เอาว่ายังไงล่ะสิงห์สั่งป่าเฮ้อ แล้วเป็นจดจดจ้องจ้องล่ะถึงญี่ปุ่นน็อกนะให้ได้บอกเขาเตะกระโปรงหำ <laughs> อ้าว ถือกระจับ เคยชกรายการวันนะครับก็ต้องเหนือกว่ามวยวัดและมวยภูธรแน่นอนว่าเถอะ แต่ว่าพวกท่านเห็นหนังอยู่ ก็ต้องขอบอกมุมอีกครั้งนะครับนะทอซิมอฟนะครับนักชกกุนขแมร์อยู่มุมแดง มวยไทยนะก็มุมมันขึ้นเท่าแล้วอันนั้นยกที่สองเหรอเอ้า มันอะไรคือแมมแท้เออ เอากำมาแล่หยอกตีซองนะครับเอาว่าจังได สิงห์สังปาเออ โอ้ยมัวแต่สังปาน่ะบ่ได้ออกอาวุธเลยวะอันไหนบ่น่ะ เอายกสองนี่คงจะออกอาวุธมากขึ้นนะครับนะ เนี่ยอันเฮ็ดขาจักจักซะกันนี่ เอาก็หาจังหวะและโอกาสเนาะครับเนาะ เอาน่ะเห็นว่าเขาเตะใส่ <laughs> ยกที่สองนะ การชกก็ เริ่มทวีความรุนแรงขึ้นเลย อันเห็นว่าเตะขาบ่ถือมวยเขมร เอาสิงสังปาเอา รอจังหวะและโอกาส เนี่ยยกที่สองแล้วไหมเนาะเอา เอา มาซกยอมซก เขาเรียกว่ามวยหวงอาวุธนี่ประหยัดอาวุธนะ ก็ไม่ค่อยออกสักเท่าไหร่นะเนี่ย มวยเขมรเปิดก่อนพวกเห็นบอกว่าเขาวื้อมาแต่ละบาทเนี่ยหัว สันถือกับหัว หัวตกปอกกันละ เอาไว้ตั้งไหน เอาสิงสังปัดจับขาได้เอาเอาแน่ จับขาได้ก็แล่นไปซับนั่นก็หยุดเนี่ย เขาก็มีห้ามไถนานะครับเนาะเอาโดนฮุกไส้ตัดลำตัว อ่า รู้สึกว่าขับแม่เนี่ยจะออกอาวุธมากกว่านะครับถ้า MuayThai เนี่ยก็ยังแหมประหยัดอาวุธมันเถอะ เอา เอาไว้ตั้งแต่อ่ะ มวยบตีกันก็เจ้าไปสิภาคไว้ตั้งแต่เนาะ อันนั้นน่ะเห็นบ่ตัว จดจดจ้องจ้องเอา คนเขมรก็ตีเข้าไปตัวเขมรโอ้ย เอาจะเรียกว่ามวยดึงราคาหรือยังไงก็ไม่ทราบอ้าวนะเห็นว่าทุ่มลงไป อ่าก็มีเดิมพันนะครับนะว่าบางครั้งเนี่ยมวยไทยชนะในเขมรก็เฮเหมือนกันนะ อ่าน่าจะมีการเล่นเดิมพันด้วยวันเถอะ เอาขยับเข้าหาตัวสิงสังปาเตะขวบ เตะกับพ่อปอกปอกแปกนะ อ๋อนั่นน่ะเห็นว่าเห็นว่าแท่งเข้าตัว เฮ้ย เฮ้ยยังแน่ ไปปิดหูดังเขา <laughs> เอาไว้ตั้งไหนไปยกที่สองแล้วน่ะ เอาน่ะเตะใส่ลุยปิดเขมร เอาไว้ตั้งไหนสิงสังปาจับขาได้อันนั้นไหนวะแน่ เอาจับขาได้ก็ทุ่มลงไป เอา โอ้ยเนาะ มวยบ่มันใครจะบ่ออกมาลง <laughs> อากามาแล้วยกที่สามเนาะครับเนาะ วันนี้ยกที่สามเออมีอะไรดีขึ้นกว่าเขาวะเอาถ้ารวมคะแนนทั้งสองยกนะแพ้เขมรนะครับนะนั่นเห็นว่าเขาเตะเอาเตะเอานะเอาเป็นไฟขยับหาว่าจังไหนเอานั่นถือเขาเตะขาเอาน่ะ ลองมึงเอาเออเออเอาโอ้ยเนาะมาตียิงสั้นเฮ้ย มันเป็นมวยบ่บุล่ะ เอาคือว่าผ่านรายการวันมาแล้ว เอานั่นถือเขาเตะขาเอา อันแน่เฮ้ยแค่ยัง เอาสิงสักว่าอารมณ์ลงไปเขมร เอาอันนี้ก็เป็นยกที่สามนะครับเนาะเอาการออกอาวุธคงจะดูเดือดขึ้นอันนั้นเห็นบอกว่าตีมัดนั่นแล้วอ๋อมวยไทยดึงราคาหรือเปล่านะครับเนาะ เอาว่าผ่านรายการวันมาเนี่ยก็ต้องฝีมือพอตัวเหมือนกันนะ ว่าจังไรตัวเนี่ย โอ้ยเบิ่งตีเข้าเนี่ยโอ้ย มันแม่นบ่ล่ะ เฮ้อ <laughs> มันดึงราคาหรือตีได้สำนั่นเอาว่าจังไร เอาน่ะ เนี่ยเอาหักลงไป เอา <laughs> เอาคอมเมนต์ก็ว่าเป็นมวยปานใด มวยไทยว่าจังไรตัววื้อมันเข้าไปเอาแท่งเขา เอาหัก ปิดหูดังเขาอีกแล้ว <laughs> เอาลุกขึ้นมา เอาท่อเป็นไฟเดินเข้าหาเอาตีเข้าใส่โอ้โห โอ้ยเอาเอาเฮ้ย เอาคือจังตีบ่แห้งปานใดมั้งขนาดเฮ้ยโอ้ เอาเขาก็ดูตีไม่แรงเท่าไหร่นะครับโอ้โห เออ มันถือมองใดเอากามาแล่ผาดชานะครับเอาว่าโดนตรงไหนดูครับเอาจับตาแล่เอานั่นนะโอ้โห ซี่โครงซี่สุดท้ายนะครับเนาะเอาก็สมเหตุสมผลนะครับว่าถ้าเลยกล้ามท้องนะครับออกไปด้านข้างนี่ก็เป็นจุดบอบบางนะเห็นบ่ซีดนะเอาท่านได้ลุกอยู่เอา สิทำบาราติพวนละเห็นไหมตัว สิงห์สั่งป่าลูกบุญมีนะครับเนาะเอาหนักชอกจากบุรีรัมย์ เอานั่นน่ะเห็นไหมตัว เอา จบจะละละ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเด้อครับเด้อจากท้าวกาดำ